ต่อเนื่องครับในซีรีส์ Essential Mazda 2
ตัวหัวอะไรมาก่อนเพื่อนเลยไหมมาด้า2
ใช่ ตอนเขาเปิดภายในงานมอเตอร์โชว์ภายในงานมอเตอร์โชว์แบบโอ้โหรถจีนบุกกระจุยกระจาย Mazda 2จนแบบแทบจะแบบ
อัตราส่วนครึ่งครึ่งเลยมั้งบูธตอนนั้นอะถ้าจำไม่ผิดอะ
คนเผลอๆไม่รู้ด้วยว่าเอ้ยวันนั้น Mazda 2แบบมี Essential แล้วนะ มีรุ่นใหม่นะของ 2025 นะก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองโอกาส test Mazda 2 ได้เห็นจริงๆเป็นตัว Prime เหมือนกันเริ่มต้นราคาเข้าถึงง่าย
รามกัน
529,000 บาท
อืม
ซึ่ง Mazda เขาจับตัว Prime วันนี้เขามาลองกับรุ่นสปอร์ตที่เป็นตัว 5 ประตูครับ Mazda 2 พี่ก็เลยพาดูแล้วกัน ต้องบอกว่าพอเป็น Mazda 2 อ่ะส่วนตัวเลยนะ มันจะมีสปอร์ตกับไม่สปอร์ต คือไม่สปอร์ตคือเป็น 4 ประตู
อืม
รุ่นสปอร์ตคือ 5 ประตู ส่วนตัวพี่ชอบ 4 ประตูมากกว่า เยอะมาก คือดีไซน์ของตัว 4 ประตูอ่ะ มันดูแบบเป็นมิติรถที่ดูสมส่วนดี ความด้านหน้า ความช่วงด้านหน้ากับช่วงท้ายมันดูแบบ มีสัดส่วนหน้ายาวพอๆกันน่ะ แต่พอเป็น Mazda 2อ่ะมันดูแบบท้ายสั้นแล้วมันดูแบบจิ๋วๆไปเลยอ่ะ บน Mazda 2 พี่ไม่เคยชอบรุ่น 5 ประตูเลยในสายตาพี่นะ แต่ไม่รู้ว่ายังไงวันนี้เขาก็เอามา 5 ประตูมาให้ดูก็ดูแล้วแบบ โล้นจัง แต่ก็นะ แล้วแต่คนชอบ ไม่รู้ว่าถามอันนี้ถามเพื่อนๆก่อนว่าถ้าแบบ Mazda 2 นี่แบบชอบ 5 ประตู 4 ประตูมากกว่ากันเพราะราคาเท่ากันด้วยนะ
ถ้าผมชอบห้า
เหรอ
ผม feel มันได้แฮชแบ็กอะมันเหมือนได้ติดแบบรถ circuit หน่อย
เหรอโอ้ยพี่ว่า Mazda 2แบบเวอร์ชันซีดานสวยกว่าเยอะเลยอ่ะมันดูแบบสมส่วนดี
เหมือนแบบถ้าเป็นสมัยก่อนซีวิกเนี่ยผมก็ชอบสามประตู
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
โอเคโอเคแล้วซีสามประตูพี่เองแบบ ใช้ได้อยู่มีความหน้ายาวมีอะไรมันอ่ะโดยรวมก็จะบอกว่าตัว Prime เขาให้ความคุ้มค่า ตัวนี้ก็จะมากับเครื่องเบนซิน 1.3 เนาะเกียร์ Skyactiv 6มีระบบ G-Vectoring Control Plus ที่ต้องใส่พัดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมีเรื่องของระบบช่วยเพิ่มมากขึ้นอีกเพื่อให้แบบการขับขี่
ปรับ อัตราเบรก
ใช่เกม 23.3 แต่วิ่งจริงมักจะพูดเสมอๆว่าเครื่องเบนซินตัวนี้ได้สัก 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร
หายไป10
ก็ประมาณนี้ ผลการ test เดี๋ยวเราให้ดูว่าเขาก็วิ่งไปเส้นกรุงเทพชลบุรีกลับมา 220 กว่าโลนิดๆวิ่งกันก็ได้ 13 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเขาก็มีการจอดถ่ายเหมือนกันพี่ว่าบวกให้ 2 แล้วกันเหมือนกันเหมือนกับเครื่อง 2.0 เด๊ะๆพี่ว่าบวกให้นิดนึงเป็น
2.0
25 แล้วกัน
13บวกลบ
ก็เป็น 15 แล้วกันวิ่งสบายๆคันนี้ให้อะไรมั่งคือแบบจะบอกว่าจอตรงกลางมันไม่เหลือแล้วอะมันจะเป็นแบบเป็นปุ่มวิทยุเล็กๆเล็กๆนี่ <laughs> ให้ดู พูดแล้วน่าดูเหมือนกันแบบบางคนอาจจะไม่เคยเห็นว่ามันเป็นแบบนี่จอมันจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นจอวิทยุไม่เหมือนไม่เป็นจอแบบไม่มีภาพกราฟิกมีแค่นาฬิกา
จอเหมือน gen แรกๆของ Mazda 3 ใช่ไหมประมาณแบบที่มีขึ้นมานิดนึงแล้วก็เป็นแบบเหมือนแถบเล่นเพลงเฉยๆอะ
เจน เหรอใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นตัวรถก็นะล้อไอตัวข้างหน้ากระจังหน้ามันจะเป็นตั้งแต่ตัวซีรีส์เหมือนซีรีส์ป๊อปของเขาที่แบบเขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นอารมณ์ตันๆ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ทำรุ่นเนี้ยยุคนั้น2ปีที่แล้วเหมือนรับเทรนพวก EV พวกไฮบริดเขาทำให้รถรู้สึกว่าเหมือนเป็นไฮบริดมากขึ้นอ่ะกระจังหน้ามันแบบตันปกติมันจะแบบมี
ก็จะมีรูอากาศนู่นนี่นั่นรังผึ้ง
ใช่ แล้วก็มีการตกแต่งแบบเล็กๆแบบแถบสีเหลืองแถบสีฟ้าแถบสีแดงอันนี้ก็เป็นสีดำหมด
เป็นดำด้านใช่ไหมเมื่อกี้มันจะเห็นเป็นดำด้านหน่อย
ใช่ดำด้านดำด้านแล้วก็เรียบแต่เอาจริงนะใน layout มันก็ยังสวยของมันอยู่แต่ว่าวัสดุมันแบบเรียบไปหมดเลยอ่ะเป็นพลาสติกเป็นอะไรไม่มีอะไรแบบเยอะมากไฟ ไฟยังให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์อยู่นะ แล้วก็ตัวหลอดพร้อม daylight แต่ล้อให้เป็นล้อแม็กแบบฝาครอบล้อกระทะ
รอกระทะ
ล้อกระทะแบบฝาครอบนะเบาะภายในเป็นเบาะผ้า แต่พี่ก็ลองสัมผัสดูเฮ้ยเบาะผ้าจริงๆนะเบาะผ้า Mazda ที่ให้อ่ะก็ยังมีความเป็น Mazda แฮะ คือเบาะผ้าให้เป็นเบาะผ้าสีดำที่ดูดี
อือฮึ
ที่จะบอกว่าเขาก็ยังออกแบบแบบเปลี่ยน material อะไรทั้งหมดมันดูดีอ่ะแล้วก็นั่งนุ่มดี แล้วก็ถ้าเป็นตัว CX-3 กับ Mazda 2 ตรงคอนโซลก็จะแบบคอนโซลกลางก็จะมีแบบจิ๋วๆอ่ะแค่ที่เท้า
พักแขน
ของ เล็กๆ เอาจริงๆอโดยรวมถ้าเรามามองดีๆ Mazda ก็ยังดูสวยอยู่ป่ะเนาะมองด้านหน้ามุมมันอะไรทุกอย่าง
ก็ยังลงตัว
ก็ยังลงตัวเนาะ
สิ่งที่คนน่าจะแบบรับไม่ค่อยได้หลายหลายอย่างคือ minor มากี่รอบก็ไม่ได้ต่าง <laughs> ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ในมุมพี่บางคนก็บอกว่าไม่รับไม่ได้ที่มันมีการแบบปรับน้อย บางคนก็บอกว่า
อืม
happy รถผมดูไม่เก่าเลย
อ่าจริง มุมคนที่ซื้อแรกๆก็จะแบบ
<laughs> ใช่ไหม
เหมือนซื้อรถใหม่ตลอดเวลา
รถผมดูไม่เก่าเลยอ่ะอันนี้ก็หลักๆจะให้ดูออปชันเพราะว่าเราก็เคยพูดไปหมดแล้วเนาะดูออปชันดูคันจริง เรื่องผลการ test เรื่องการปรับมือเรื่องวัสดุภายใน อันนี้เป็นสิ่งดีมากเลยที่ทำให้ทุกคนได้เลือกอะว่าวันนี้รุ่นเริ่มต้น
มีอะไรให้บ้าง
ในราคา
คุ้มค่าไหม
529,000 บาทกับ Mazda 2 Essential รุ่น Prime ครับ